มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำคนเดียว แกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง อ่ะ ป้อนคนเบิ่งเด้อคำนี้ แต่ก็ใส่ปากเขาคือเก่า สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เบิดสุผู้สุคน มื้อนี้กะมาพบมาพ้อกับน้องพัสลาสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะบรรยากาศอยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่า มื้อนี้กะสิมาแกงหน่อไม้ เฮาก็ออกไปซื้ออันในตลาดเด้อพี่น้อง เพราะว่าบ่มีหยังแกงใส่เนาะ มื้อนี้กะบรรยากาศอยู่เฮือนอยู่ซานกะสิมีเห็ดเข็มพี่น้อง เห็ดเข็มนี่ถุงละ 10,000 คือว่าถุงละ 20 บาท แต่ส่วนเห็ดนางฟ้านี่เฮาซื้อมาแกง เฮาอยากแกงเห็ดนางฟ้าพี่น้อง เห็ดนางฟ้านี่ 20,000 กีบพี่น้อง 20,000 กีบก็พอแกง พอแกงหนึ่งก็คือ 40 20 บาท คือ 20,000 เนาะ
20,000 ก็ 40 บาท
40 เนาะ อัน 20 หาอัน 10,000 กีบ และก็สิมีอัน
1,000 กีบ
มีอันผักอันเพียงเกาะผักขี้แหยะเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าฝั่งไทยสิเอิ้นอะไร ก็กำละ 5,000 กับกำ 10 บาท แล้วก็มียานาง เฮาซื้อมาแกงใส่พี่น้อง แต่ส่วนเห็ดนางฟ้าเฮาบ่ได้แกงใส่เด้อ เพราะว่ามันเฮาเอาเม่นแกงมื้อแลง เดี๋ยวเฮาสิมาแกงหน่อไม้สู่พ่อแม่พี่น้องได้กินนำเนาะ อยากแกงหน่อไม้บ่พี่น้อง ไปลุ้นไปชมนำกันเด้อ สิแกงหน่อไม้ก่อน ส้ม
จะไปกินแกงบ่อน
เด้อพี่น้อง หย่องยานาง นางส้ม กินหมากม่วง แกงหน่อไม้ เด้นี่หมากม่วงนี่ มามา เอ้ย ก้อยแจ่วหวานนี่แซ่บนี่ มาไว้ หย่องยานางพี่น้อง อยู่ผู้เดียวเด้อ หาผู้บ่าวมาเลี้ยงแน่ ยานางก็แข็งแข็ง หย่องยานางเด้อพี่น้อง ถ้าไผบ่หย่องคือบ่ได้กิน สดอาจสิว่า พี่น้อง คือสิว่าน้องพัสลาเป็นบ้าเลยเนาะ อยู่ผู้เดียว ໄດ້ໃສ ມາ ມາພີ່ນ້ອງ ຄືຕອນນີ້ຄືຊິແກງຂີ້ຝຸ່ນພີ່ນ້ອງ ລົດໃຫຍ່ຜ່ານ ກໍຊິແກງໃສ່ໝາກພິກດິບເນາະ. ລຸ້ນນີ້ແກງໃສ່ໝາກພິກດິບ. ແກງໜໍ່ໄມ້ເດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເດີ. ໃສ່ໝາກພິກດິບຄືແຊບ. ພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິມາຕຳ. ຕຳຫຍັງ?
เอาอันนี้ลงเนาะ ข้าวเบือ เขาลดน้ำครกก่อนเนี่ยนะ รู้สึกว่าอันนี้หลาย ข้าวเบือหลาย บ่ใส่เบิดเนาะ ยังน้อยหน่อย โอ้ย ใส่เบิดเลย ใส่เบิดเลยพี่น้อง พอดีมันก็ข้นเลย บ่แม่นว่าหยัง เฮาตำข้าวเบือหลายเด้ เดี๋ยวใส่ก่อนพริกหล่อลง ให้มันพดก่อนพี่น้อง อันนี้กะ ถ้าให้มันพดเด้อ ระหว่างที่ถ่าหม้อพด เฮากะสิมาแกง แน่พุงออกพี่น้อง <laughs> อย่าท้วง อย่าท้วง อย่าท้วงเฮา เฮาไม่ชอบให้ใครท้วง เพราะว่าเฮาจะโกรธ อัดไว้เด้อ เหม็นถึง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  แล้วก็สิมาใส่แป้งนัวเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้น้องพัสลา สูตรน้องพัสลาแป้งนัวหลายๆ พี่น้อง ถ้าไผเฮ็ดสูตรนี้คือแซ่บ เฮาบอกเลยก่อนเฮาแซ่บ เฮาก็สิใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง ขลุ่นขลุ่น ข้าวเบือสิติดหม้อ พี่น้อง คือตอนนี้ก็คือสิมาซ่อมเห็ดเข็มเด้อ เห็ดเข็มทอง ปาดก่อน แล้วกะเห็ดเข็มนี่ถุง 10,000 กีบ คือสิเป็นแบบซี้เลย นี่พี่น้อง เฮาก็สิจีกออกเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะ เห็ดเข็มเฮา แล้วเฮาก็สิมาเด็ดผัก อันผักขี้แหยะ กำละ 5,000 เด้อพี่น้อง หลายบ่ทุกคน โอเคอยู่เนาะ มื้ออื่นสิออกไปตึกปลาเนาะโด เว้ากับมึงหั้นแล้ว เฮาก็มาเด็ดก่อนพี่น้อง พี่น้อง ผักขี้แหยะคืองามๆเลย เฮาสิเอาใส่มื้อหน้าพร้อมเนาะ เพราะว่าเฮาย่านเฮาบ่ได้ออกหลัก 3 เด้ เฮาก็เลยเอาใส่มื้อหน้าเลย สิมาล้างน้ำก่อนเด้อพี่น้อง ล้างน้ำก็บ่ได้มีหยังดอก เห็ดเข็มซื่อ เฮาหาล้างผักขี้แหยะใส่มันก็ มันบ่ได้มีหยัง เสียงรถผู้บ่าว เสียงรถผู้บ่าว ก็นั่งเผา ก็คือสิมาลดหม้อเด้อพี่น้อง ย่านมันติดหม้อ แกงหน่อไม้ แต่ว่าข้อยอะสิเอาไปกินกับพวกน้องล่า เพราะว่าเพิ่นไปหาเนาะพี่น้อง เพิ่นก็นั่งท่ากินอยู่พุ้น เดี๋ยวเฮาก็นั่งเผาก่อน เฮาก็ใส่เห็ดเข็ม ก็สิมาใส่เนาะพี่น้อง สิมาใส่เห็ดเข็มทอง อันที่เด็ดที่แซ่บสุดนี่ก็คือเห็ดเข็ม อย่าติ้ง อย่าติ้ง กล้องสิติ้ง อันที่ว่าแซ่บสุดก็คือเห็ดเข็มเฮาแหละ เฮามัก นี่ เฮาก็สิกึดไว้เนาะพี่น้อง นี่ก็สิเป็นหน้าตาอาหารเด้อพี่น้องแกงหน่อไม้ในกล้องมันบ่ได้เขียวแบบซี่ ในตัวจริงบ่ได้มันบ่ได้เป็นน้ำแดงๆพี่น้องเป็นน้ำเขียวๆแต่ว่าในกล้องเฮาบ่อยากงามปานใดเนาะ แกงหน่อไม้เด้อพี่น้องใส่เห็ดเข็มมาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
มันลุก
แซ่บๆพี่น้อง แกงปลามื้อเช้านี่แซ่บ
ซื้อกระเปียกกินบ่
กินข้าวเปียกได้ที่ยำได้ อื่นเอาหลุดหลุดมา
บ่ใช่หมกผิด
เดี๋ยวทองผิดเลย เนาะ
ยาในถุงกูหังบ่กิน เอาบ่ซื้อก็
ตักสิกินน้ำนะ
บ่กินแล้ว โอ้เงินโอ้เราไปเอาในโอ่ง10,000อัน8,000อันนี้
มันกินอยู่พุ่นนะ
แล้วจะมั้ง
แม่กินบ่เบิดกระปุกแล้วก็เอามากินกระปุก
บ่ได้ปรุงนะ
ก็ไม่ใช่เนาะ
บ่ได้ใส่บักพริก
ก็ไม่ใช่แต่บักพริก
ปรุงซื่อๆบ่ใส่แต่มักพริก แล้วอื่นใส่รสบ่ใส่มักพริก เฮ็ดเพาะแตกปุ๊บเนาะ เห็ดเพาะ อร่อย แซ่บ
ขึ้นกลางปลา
ปลาก็ปลาธรรมชาติ ถ้าเอา สานุเผ็ด
บ่แม่ แซ่บบ่เผ็ดแห้งนะปลาค่ะ
จักแล้วยังบ่กินจักเลย
เอาไปกิน เขาเห็นในเฮือนหมอลำ ที่ปลาเขาเนี่ย
ไปวะ
ว่าไอ้เนี่ย ไม่ได้กินข้าวคนเดียว แกงหน่อไม้พี่น้อง อ่ะ ก่อนคนเบิ่งเด้อกัน แต่แค่ปลาเขาคือเก่า เอา ที่ปลาพี่น้อง
120 บาทเหรอ กินได้ 120 บาทได้โลนึง
เดี๋ยวฉันจะมาพามันจะกินไหมเนี่ย
กินไปนะ ไปเลย กินหมดแล้ว
เอาแล้วกินเลยบุญ
เขาหาสิบเนี่ย
ไข่หมูสองตัว
กินค่ะ
สองตัว
คนไหน กินข้าวกินน้ำอิ่มก็คืออิ่มหลายพี่น้อง มื้อนี้ตอนนี้
ยังบ่ได้ล้าง
สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง สบายดี บ๊ายบาย